สวัสดีผู้รักมังงะสำหรับคลิปช่องพากย์มังงะ ทางเราเป็นคนแปลและพากย์เองทั้งหมด ถ้าใครชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัย
พลังเหนือมนุษย์ พวกนั้นถูกกดขี่
ตรวจสอบรหัสเลขลงทะเบียน สแกนม่านตาเสร็จสิ้น
แต่ว่าพลังพิเศษก็ยังไม่มีความอันตราย เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่หลวงกำลังหลบซ่อนอยู่
สแกนลายนิ้วมือเสร็จสิ้น
พวกเขาเหมือนเดินอยู่ในขุมนรก ต้องคอยคุ้มกันขุมนรกในเมืองมังกร ประมาทเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะกลายเป็นทาสอยู่ในขุมนรก แต่ถ้าไม่ทำก็อาจเกิดความพินาศต่อเมืองมังกรได้ หอคอยเหนือธรรมชาติทำการเชิญชวน ผู้คนที่หลุดพ้นจากตำแหน่งแล้วมาทำการลงทะเบียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้ ฮ่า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 นี่เหรอที่เรียกว่าพลังพิเศษของกองทัพมังกรแดงตายไปซะจงยอมรับมาตรการ คนนั้นเขาไม่ค่อยพึงพอใจพลังของตนเองน่ะ ดังนั้นก็เลยดึงพลังชั่วร้ายเข้าไปในร่างกาย สุดท้ายก็เป็นอย่างที่นายได้เห็นนั่นแหละ จะต้องทำการเรียนรู้การเพาะปลูกต่างๆตั้งมากมาย ในอำนาจเหนือธรรมชาติละเลยกฎในเมืองมังกร เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่มันก็ไม่ต่างกับสัตว์ที่มีร่างของมนุษย์เท่านั้นเอง งี่เง่า โง่มากเกินไปแล้ว ใช่แล้วล่ะ รหัสบุคคลพิเศษ คุ้มครองกฎหมาย รักษากฎหมาย อยู่ร่วมกับสามัญชน ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าเส้นทางข้างหน้าคืออะไร มาเถอะรีบขึ้นไปด้านบนกัน ที่นี่เป็นภายในหอคอยเหนือธรรมชาติอย่างนั้นหรอ ทำไมล่ะ บริเวณโดยรอบมันมีออร่าตั้งมากมาย พ่อฉันเคยบอกมาว่าเสายักษ์ที่เนี่ยมันทอดยาวไปจนถึงใต้ดินเนี่ยหลายพันเมตรเลยนะ และมันยังสามารถดึงพลังแห่งจิตวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ทุกคนก็เลยยกที่นี่ว่าเป็นหอคอยเหนือธรรมชาติ ยินดีต้อนรับสู่โลกของยอดมนุษย์นี่แหละคือของจริง ราคาซื้อวัสดุอสูรของฝันร้าย 300 ตัวอย่างที่ไม่ธรรมดา รับสมัครทหารใหม่ต้องการ 2 ดาวหรือสูงมากกว่านั้น ให้ความสำคัญในการศึกษาหลงต้าเป็นที่สุด ต้องการทีมทหารผ่าศึกเป็นจำนวนมากแต่ที่มีความสามารถในการเก็บเกี่ยวจะพิจารณาเป็นพิเศษ เพราะฉันได้บอกมาว่าที่นี่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดในเมืองมังกร และคนที่เข้ามาได้จะต้องเป็นคนที่พิเศษ สินค้าหรืองานต่างๆ ที่อยู่ในเนี้ย ที่โลกภายนอกก็เลยไม่มีใครรู้ เฉพาะที่คนพิเศษเท่านั้นแหละนะ แต่คนธรรมดาเข้ามาแทบจะไม่ได้เลยอ่ะ ไม่งั้นเศรษฐกิจที่เมืองมังกรก็ต้องพังทลาย แต่ว่าคนตามปกติส่วนใหญ่จะเป็นคนยากไร้ และความปรารถนาในเมืองมังกรที่จะตั้งรกราก ฉันว่ามันเป็นเรื่องตลกก็มีเหตุผล นี่คือรูปปั้นของเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ เหลยจงเฉา แต่เขาก็สามารถถูกแทนที่ได้นี่นะ นี่พวกนายดูสิ ตอนนี้ภารกิจในกองทัพมังกรแดงมีกันตั้งมากมายเลยล่ะ แค่นั้นยังไม่พอ แต่ว่าก็ยังต้องการจำนวนคนอีกตั้งเยอะ ไหนไหนไหนดูหน่อยฉันอยากรู้บ้างอ่ะ ฉันด้วย ดูเหมือนว่าหลังจากราชาหมาป่าพระจันทร์สีแดงจะปรากฏตัว ภายหลังหมอกแดงก็ได้ขยายตัวด้วยล่ะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ที่คนแบบพวกเราจะได้มีโอกาสในการเก็บเกี่ยว เป็นไรไปแล้วนะท่าทางของนายดูไม่ค่อยพอใจนะ ไม่หรอก คือว่าฉันเริ่มมีความรู้สึกอะไรแปลกๆแล้วอะนะทำไมหมอกแดงจะต้องขยายตัวออกไปด้วยล่ะ ฉันว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างแปลกๆอะเอานะฉันแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วนะ คนปกติก็น่าจะคิดกันแบบนั้น แต่ว่ามันอาจเป็นการตัดสินใจที่โง่ๆของคนที่อยู่เบื้องบน ผลลัพธ์คือปัจจัยต่างๆที่มันได้เกิดขึ้น ถ้าหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนอนาคต จะเล่นตามเกมแบบที่มันเป็นอยู่ไม่ได้ เหมิงเฉาเข้ามาเข้ามา ได้เลย สวรรค์หกดาว อาจารย์หลูวู ออร่าแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น กล้าดีนี่เหมิงเฉาฉันยินดีและอยากขอบคุณด้วยที่ได้ช่วยเหลือชีวิตหลัวหายเอาไว้